วันนี้ไปเที่ยวลาว ลาววันนี้กับแม่น้ำนี
อ่ะกำไม่ขีดเอามา เบิ่งกำไม่ขีด
ไม่ขีดไฟบ่
แม่น
ได้ทั้ง
บ่มีไหม
รัฐบาลไทยได้ทั้ง
บ่มี
เพื่อนบ้าน
บ่ได้มาแต่
ไม่ขีดไฟบ่มีมีแต่ไฟแช็ก
ได้ทั้งเพื่อนบ้านเด้อพี่น้องเด้อ สำหรับ
หรือผู้ใดอยากจะเก็บไว้ไปรัฐบาลไทยก็ได้เนาะ
แนวทาง
ใช่ใช่ใช่
แม่น้ำนีจุดให้สดๆวันนี้นะครับ
ใช่สิจุดลาวให้แล้วก็
เมื่อรำบวงสรวงจุดธูปก็ออกลาวไปเลยเนาะ
ใช่ออกลาวจุดขอไทยออกลาว
563มันออกไงก็มันออก 63
ใช่ออก 63 ได้ยางงามปะ ปูเพิ่นสิให้ทั้งลาวทั้งไทยเด้เพิ่นบ่แม่นให้แต่ไทยเด้
ลาวนี่เพิ่นก็ให้แม่น ตลอดคือกันนี่เนาะ
ให้ลาวตลอดเลยแล้วว่าตัวใดก็ออกตัวนั้นแล้ว
เอา
วันนี้ลาวแม่น้ำนี้มัก
มื้อนี้แม่น้ำนี้
แม่นี้มัก 69ลาวแม่นี้เบิ่งสิจุดธูปออกมา69บ่ลองเบิ่ง
จุดธูป ลาววันนี้นะครับ
ฮะ
ในใจแม่นี้มัก69เม็ดเดียวลาว เบิ่งจุดธูปออกมาสิได้ตัวนี้บ่แม่นี้มัก
จะเห็นมันออกลาวคนตี69อ่ะ
เออ
บ่ให้ออกไทยดิ
บ่สิออกทั้งลาวทั้งไทยแม่นี้มัก เพราะว่า
สิออกทั้งลาวทั้งไทยเลย
แม่นเด็กเห็นสัตว์
มา
สาธุปู่เอ้ยมื้อนี้ลูกหลานมาขอจุดธูปลาว
พี่น้อง
กลับไปน้ำไทยน้ำหันละเอง ลูกหลานขอจุดลาวให้ FC เด้อ ออกในใจที่ลูกหลานมักเด้อ หลานมักตัวใดก็ออกตัวนั้นละลูกหลานมัก03กับ96ลาวมื้อนี้ มัก03กับ96เรื่องเจ็ดจะเป็นตัวไหน
เตือนภัย ทั้งไทยทั้ง ขนมไทยขนม นั่นก็เอาไปแล้วครับพี่น้อง โค้งสุดท้ายท้ายสุดแล้ววันนี้
ดูได้เด้ อ
ตามโค้งสุดท้ายแม่น้ำนี้
เฮ็ดป้ายคาถาอยู่บ้านแมวบ้านป้ายอยู่ตลาดมันน่ะเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วเพิ่นบอกว่าบ่ได้แมวป้ายนี่แม่ป้าย
ฮะ บ่
ให้อันปูนี่แม่
เด้ป้าย
ป้ายสวด
แม่น้ำนี้เด้
สวดคำบ่สวดบ่ปวดคนใดสิมาไหว้เพิ่นก็มีคำสวดยาดี
ติดไว้เลยนี่ ทีนี้เฮ็ดไปข้างหน้านี่
นั่นล่ะเฮ็ดแล้วให้เขาเฮ็ดให้แล้ว บ่ทันไปเอา ปู่สิให้20งวดคือว่าเด้อปู่เอ้ยให้ลูกให้หลานได้ทุกคนเด้อ ปู่ไปแล้วเมื่อคืนปู่มาเข้าฝันบอกว่าไปกองสลากแล้ว
บ่
ย่านบ่ทันไปก่อนแล้วไปกับลูกน้องเราเราไปก่อนแล้วเราไปหาเพื่อนเราอยู่บึงกาฬ เราว่ามีแตะมูเราอยู่บึงกาฬหนูก็บ่ฮู้ดอกว่าสายนั้นหรือสายพญานาคเราบอกว่าไปหาหมู่
อืม อืม
หมู่อยู่บึงกาฬว่าซั่น แล้วสิไปรอเลยงวดวันนั้นเราไปทันตัดบุญเราว่าบ่ไปทันลาง
เนาะ
เราเลยไปก่อนเลยงวดนี้ เราไปตั้งแต่เนิ่นเลยแล้วว่า
เราไปถ่ายแล้ว
ไปแล้วพายกระเป๋าไปแล้ว
อืม
พายนั่นไปยามแม่สมัยโบราณ
งาม
ไปกับลูกน้องคนนึง
โอ้เราไปถ่ายอยู่
ไปถ่ายอยู่พุ่นแล้วแล้วว่าลูกหลานซื้อตัวใดแล้วก็เหยียบให้ตัวนั้นล่ะตัวเขาซื้อนั่นล่ะคืองวดว่านั่นล่ะ
เราอย่าไปถ่ายเลย
เขาซื้อ 09หลายแล้วก็เหยียบเอา09อันนี้ให้
น่า
เฮ็ดได้อีหลีได้ล่ะเอ้ยรุ่นบริษัทเริ่มแรกอ่ะ
จุดไว้แล้วครับพี่น้องเดี๋ยว
ปู่เอ้ยฉันว่าปู่เอ้ยให้ออก 09เด้อพนักงวดก่อนเนาะโอ้
ได้ตัวไหนอย่างไรนะครับเดี๋ยวรอ
ย
อืม
เหลือบุญแม่เนาะรุ่นบริษัทออกอีหลีเนาะ
ติดตามนะครับ
ซื้อ
รอติดตามแม่น้ำนีนะครับ
อันนี้ลึกลาว
ลาววันนี้แล้วก็ผู้ใดอยากเอาไปไทยน้ำก็
ลาวเด้อค่ะเด้อขอลาวให้เด้อปู่เอ้ย
เก็บไปน้ำก็ได้เนาะ
ในยามเลขสิออกสมมุติเฮาเลขเฮารู้เลขอยู่นี่
วันนี้นะครับด่วนๆเลย
มารูปอันนี้เพิ่นตลอดถ้ารูปตลอดยามใดเข้าตลอดเด้
อืม
เนี่ยรูปบางอย่างก็บอกรูปบางอย่างปู่เอ้ยออกโตเฮาซื้อเด้อสิก็ออก
จุดไว้แล้วนะครับธูป
ขีดลงไปดีๆ
เก่าเนี่ย
เก้านี่เด็กเก้าคักๆกับว่ามึงเถอะ
ฮะ ก็ค่าเป็นเลขศูนย์มงกงอยู่
นี่เด้ที่ขีดมาตรงกลางแล้วก็เก้าเลย
ตัวเลขอีหยัง ตัวเลขเก้าตัวแรก
เก้า
เก้า
เก้าล้อหนึ่งตัวที่สอง
แม่น้ำนี้ว่าวันศุกร์นี่มักที่ออกเก้า
วันศุกร์มีเก้าทุกครั้ง
มักมีเก้าอ่ะรอลุ้นตัวที่สอง
มีเก้าทุกครั้ง เลขลาววันศุกร์จะมีเก้าทุกครั้ง
อ่ะ
เลขไทยก็มีเก้า
ตัวแรกมาเก้าแล้วเออเอาเดี๋ยวรอ
เลขไทยก็มีเก้า มือ นี้ลาวเก้าไทยก็สิมีเก้า
เตี๋ย
เนาะ
แต่เบิ่งสิคือแม่น้ำนี้ว่าบ่
โอ้เอา
แม่นี้ว่าลาวมื้อนี้มีเก้าไทยก็สิมีเก้า
ตัวแรก จุดธูปเก้าตัวแรกมาแล้ว
เก้าแล้วเด้อค่ะเด้อตัวที่สองรุ่นเด้อค่ะเด้อตัวแรกมาแล้วนะคะรุ่นตัวที่สอง
มันไม่ขีดไหม
ขีดมีอยู่ไกลมีขีดมีขีดเลย
เอา เบิ่งไปเบิ่งมาคือเลขศูนย์ดิ
ตัวนี้ครับเขาจะเป็นหก ตัวนี้เขาจะเป็นเก้าบ่เก้ากับแปดเนาะตัวที่สองอ่ะ
เอาตัวทั้งหนึ่งว่าศูนย์แล้วเขาเบิ่งอยู่ไกลๆนี่
เอากับมาเบิ่งไกลๆคือศูนย์แต่เบิ่งไกลก็คือเป็นขีดอยู่เลยขีดอยู่เป็นคอนเทนต์
โอ้ แต่ว่ามันศูนย์
ศูนย์ขัก
แต่เบิ่งตัวที่สองนี่บ่แปดกับเก้า
สามเท่าไหร่
จักแต่ว่าหัวมุนๆ
เอา
ไม่ทำมาสาม
มาละ
ฮะ
เป็นแบบนี้มักนะ03อ่ะ
เอา
เอารุ่นพี่น้อง
แต่เบิ่งนี่เบิ่งจังนึงก็เป็นศูนย์นะคะเด้อให้ตีความหมายคือศูนย์
จะ สิเป็นสองบ่นั่น
ศูนย์
ตัวที่สองเป็นสองบ่ คือ
เอา
ขาดแล้ว
ลาวแมวนี้มักนะลาวแมวนี้มักคือ
เดี๋ยว ค่อยไปเบิ่งไกลๆ
มาแล้วครับ
0203ให้แนวทางไปในกลุ่มอยู่ ให้แนวทางไปในกลุ่มคือ0203 ค่ะมัก
ตัวแรกนี่สรุปว่าเป็นเก้าหรือเป็น ศูนย์
เก่ามันก็ต้องยาวจังสี่ดิอันนี้มันคือเป็นสันลงไปจังสี่เบิ่งกันนึงกับเก้าเบิ่งกันใกล้ๆก็คือศูนย์
ฮะ เตี้ย โอ้ตัวที่สองนี่เป็นสองเด้อพี่น้อง
มันคล้ายๆปัญหาแม่แปลปัญหาแม่น่ะ น่ะเบิ่งเรา
บ่เก้ากับศูนย์แล้ว
ถ้าเก่ามันก็ต้องยาวมากกว่านี้แล้วเนาะ เนี่ย
แม่น
เอาอันนี้พี่น้องไปวิเคราะห์เบิ่งเอา
แต่ไม่เบิ่ง
ตัวที่สองเป็นหยัง
สอง
บ่ฮู้บ่สองกับสามแล้วปะ
บ่สองก็
สองเอารุ่น
บ่สองกับสาม
ลาวมือนี้ลาวตรงนี้ต้อง
เอา
ตัวที่สามตัวที่สาม
ตัวที่สองสองแน่นอน
ใช่ศูนย์ตัวแรกนี่ศูนย์
ตัวแรกศูนย์
ตัวแรกศูนย์บ่
ศูนย์
ศูนย์สองแล้ว
ศูนย์ละ
02
ตัวที่สามเดี๋ยวรอตัวที่สามเดี๋ยวใหม่เต็มจะไปท้ายให้เบิ่งใกล้ๆใหม่ครบสามตัว
ตัวที่สาม ตัวที่สามนี่ ตัวที่สามนี่ก็สิเป็นสามเท่าไหร่บุ๊
นะครับ
เป็นเลขสามเท่าไหร่บุ๊
02ตัวที่สามจะเป็นตัวไหน
อันนี้คือลาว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 
ไปเล้าเก็บไปไทยน้ำก็ได้
ใช่เก็บไปไทยน้ำอะไร
น้ำมือแรงนี่ดิ
เล้ามือแรงนี่ละมือนี่ละ
ลาวมือแรงนี่แหละ แต่แม่นี้ให้แนวทางไปก่อนแล้วในกลุ่มให้02 03 ให้แนวทางนั้นลาวไปแล้วในกลุ่มแต่เสา
อ๋อครับ ครับ ครับ
เพราะว่าจุดไตมือเสาซี
อัน
เพิ่มแอดไลน์ก่อนเพิ่ม
เอา
อ้าว
เพิ่นให้ไปในกลุ่มเดี๋ยว
กลุ่
หลายๆคนเ
ไลน์ก่อน
มนะ
พื่ออยากเข้ากลุ่มแม่น้ำนี้เนาะ
กลุ่มแม่น้ำนี้เนาะ
ใช่
ให้เพิ่น add ไลน์เดี๋ยวสิเอา
QR code ให้
QR code มาให้
เด
ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มแม่น้ำนี้เอา
นี่บ่
แมน
เบิ่งตาม QR code นะครับ
อ่ะพี่น้องแรงนี่ติ
ใช่มือแรงนี่แหละ คือตัวที่สามเป็นอย่างน้อยอยู่เนาะ
เอาผู้ใดอยากเข้ากลุ่ม
บ่สามก็เจ็ดต่อไป
อยากเข้ากลุ่มแม่น้ำนี้นะครับสแกนเลยนะครับเด้อนี่
หนูว่าสามอ่ะ
ฮะ
สแกนเลยนะครับ
หนูคิดว่าสามอ่ะหนูให้แนวทางไป
ว่าสามติ
เนี่ย
มือเสา02 03 ลาว
นี่เอา ชัดบ่นี่
หนูให้แนวทางไป
เอาชัดแล้ว
คล้ายๆ
02 03
ชัดแล้วชัดแล้ว
คล้ายๆสามนี่เนาะ
สแกนเลยนะ
หนู
เดี๋ยว
ครับเด้อ
ให้แนวทางไปแล้วปากหนูว่าหนูมัก02
ฮะ
กลุ่มแม่น้ำนี้อันนี้เป็นกลุ่ม
กับ 03
เนี่ย
ที่สองนะครับนี่
ถ้าถูกออกมาตัวนี้ก็คือฟาดแล้วหนูมัก
กลุ่มที่สอง
03หนูก็บอกเลยดิหนูมัก03
เอาเดี๋ยวซูมให้เบิ่ง
เฮ็ดจังไดก็ต้องเป็น3ให้หนูอยู่แล้วเพราะว่าใจหนูมัก
ที่ซูมนี่น้องซูม
เข้ากลุ่มแม่น้ำนีอันนี้กลุ่มที่2เพิ่
ใจหนูมักลาว 03 อย่างแฮง
ซูมครับซูม
นนะครับกลุ่มแรกเต็มแล้ว
ซูม
นี่ครับ
ซูมสุดๆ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 ครับพี่น้อง
อันนี้ลาวนะคะ ต้องเป็น 3 ใจเขาว่า3ต้องเป็น3
เอา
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 ตัวที่3มาแล้วบ่
เอามาแล้วครับ
มาแล้วเอ้ย
ไม่
อุ้ยคือเลข 3แถเป็นก่อนคือเลข3แถเป็นก่อน
เลขยังระบาดคือเลข 3แท้
ซูมแบบไกลๆนะครับเนี่ยซูมยังไกลเลยนี่
ใกล้แล้วใกล้แล้ว
แบบสุดๆเอา มันจะถ้าซูมไกลเนี่ยมันจะขยำ
เอา
ภาพจะขยื่น
ศูนย์ข้างบนศูนย์
ถ้าซูมไกลนี่มันสิไล่เดี๋ยวให้เต็มคักๆสิพาไปเบิ่งไกลๆ
ข้างบนศูนย์ ข้างล่างนี่จะสิเป็นหยังวะ
3หรือ7
ไหนลองมึงก่อนเอามึงก่อน
อ้าวเดี๋ยวรอรุ่นครับใกล้แล้วแป๊บนึง
ไม่
ใช่ปะ
027
027
สรุปแล้วเป็น027เราวันนี้นะครับหรือว่าผู้ใดสิเก็บไว้
ลาววันนี้ ไปไทยก็ได้
ไปไทย
<laughs> มันเป็นโค้งสุดท้ายก็เลยลองจุดให้
รัฐบาลไทยก็ได้นะ เอาเดี๋ยวจะเขียนให้เบิ่งตัวนี้
ก็เลยลองจุดให้
เขียนตามทูปเด้อพี่น้องไปตัดเอา
ใช่
อุ้ย0
0 2
2
7
7อ้าวถ้าตัดก็จะได้
ถ้าเป็น03แล้วปิ๊บเลยที
ตัวปีบเลย
02ก็โอเคกันเพราะว่าให้แนวทางไว้แล้ว
02ก็โอเคกันเป็นว่า
ให้แนวทางไว้ตั้งมื้อเช้าแล้วเพราะว่ามื้อ
0
ค่อย
2
สิปีบหนามื้อเช้าจุดลาวได้ 02ถอกนี่ก็02อีกคือเก่า
0 7 2 7นี่ เอา เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิ่งใกล้ๆก่อนบ่
เพื่อนบ้านนะครับ ใครชอบรัฐบาลไทยก็เอาไปได้เด้อ
เดี๋ยวพาไปดูธูปใกล้ๆ
027 027
ไปตัวเดียวกันนี่02
นี่พี่น้องเบิ่งชัดๆ027นะครับ
เอาไปลาวด้วยค่ะเด้อถ้าไปอยากไปไทยก็ไป
027 027เดี๋ยวเขียนให้เบิ่งอีกทีนึง
นั่นแหละ ตัวนี้นอนเป่าวัดก่อนหาพี่แม่เบิ่ง
เอา
เอาทะเบียน 09บ่นี้ไปใส่มาใส่เลย
วันมาตรงกับทะเบียนรถเพิ่นบอกว่ารถคันนี้นะครับ
มันเคยนอนเป่ารถนั่นบอก
รถคันนี้เพิ่นไปเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับเรา
แม่
เพิ่นว่าหมามานอนเฝ้ามันตรงกับเลขธูปที่จุดขอเล้ามื้อนี้นะครับ
วันนั้นมันก็นอนเป่ารถ
02นะครับนี่เพิ่นนอนเฝ้ารถอยู่ใต้ท้องรถนี่
แม่
นี่เป็นทะเบียนรถ นะครับเพิ่น ไปเปลี่ยนเครื่องมาใหม่นะครับ
อยากไปลาว แม่
มาตรงกับเราพอดี
แม่
นี่
3 0ลาวมือแรงมันสิออก 02ไทยมันไป 03
เอานี่พี่น้องบานี่ เขียนให้เบิ่งไม่ชัดๆเลยจุดธูปเราวันนี้นะครับวันที่30พฤษภาคม
7 8 9
2568 แม่น้ำนีจุดให้นะครับ เย็นนี้เลยนะครับด่วนๆมาด่วนๆ จุดได้027นะครับแล้วก็ แอดมินตัดให้02 07 27นะครับเราวันนี้วันศุกร์ที่30พฤษภาคม 2568อ้าวมักชอบก็ลอง เอาไปวิเคราะห์พิจารณาเบิ้งเนาะเป็นแนวทางนะครับให้เป็นแนวทางเท่านั้นนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับอ่ะสำหรับคลิปนี้ก็ มาด่วนๆนะครับ ขอบคุณ FC ทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจที่สำคัญทั้ง YouTube นะครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อที่จะไม่พลาดรับชมคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ
อย่าลืม กดติดตาม ช่องบ่าวอีสานทิดแก่น